สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ GPX นะครับ Legend สองร้อย นะครับผม Gentleman สองร้อย นะฮะ สภาพก็เดิมๆนะครับ พร้อมใช้งานนะ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้แล้วนะครับ มีท้ายสั้นนะครับผม แต่งมานิดหน่อยนะฮะ ท่อเดิมนะครับผม ยางดอกเหลือนะฮะ ชุดสีสวยนะครับ อาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างนะครับ ตามการใช้งานทั่วไปนะฮะ แฮนด์เดิมนะครับผม กระจกแต่งนะครับ คันนี้เลขไมล์นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน โลนะครับผม เครื่องยนต์ดีมากพร้อมใช้นะครับ ตัววงล้อนะครับ ด้านหลังอาจจะเป็นสนิมเกาะบ้างนะครับ ตามการใช้งานนะครับ โดยรวมดีนะครับ พร้อมขับขี่ใช้งานเลย คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ พร้อมเล่มเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ